สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้ำจะพาเพื่อนๆมาชำกิ่งนะคะ อันนี้เป็นกิ่งของอ่าฝรั่งนะคะเนี่ยค่ะน้ำสั่งกิ่งตอนมานะคะ อันนี้เป็น อ่านี่เลยค่ะ ฝรั่งสายพันธุ์ซุยหมี่นะคะ หรือว่าหวานพิรุณนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ของฝรั่งหงเป่าสือนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งพันธุ์นี้ก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ อย่างหงเป่าสือเนี่ยก็น้ำสั่งในกิ่งตอนนี้กิ่งละสองร้อยบาทนะคะ ของซุยหมี่นี่ก็คือกิ่งละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆ ค่าขนส่งอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคากิ่งที่ค่อนข้างแพงนะคะ ถามว่าทำไมถึงยอมสั่งกิ่งพันธุ์ราคาแพงนะคะ เพราะว่าน้ำรู้สึกว่า อยากมีฝรั่งที่ แปลกๆแล้วก็น่ากินนะคะ เอาไว้ประดับบ้าน เอาไว้ในบ้านของตัวเองนะคะ ก็เลยสั่งแค่สองกิ่งนะคะ ไม่ได้สั่งมาเพื่ออ่าที่จะเยอะ นี่ก็ติดดอกมาแล้วนะคะ แต่ดอกแบบนี้นะ เดี๋ยวน้ำจะหักทิ้งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ มีติดดอกมาด้วยนะคะ ในของอ่าหงเป่าสือนะคะ ที่จริงถามว่า ถ้า น้ำจะเอาไว้เนี่ย เอาไว้ได้ไหมดอกนี้นะคะ เอาไว้ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอืม ถ้าอยากจะเอาไว้ดูลูกอะนะ น้ำเอาไว้จริงๆ แต่ว่าน้ำอยากให้ต้นเขาเนี่ยสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์มากกว่า แล้วก็อีกหกเดือนเราก็สามารถที่จะไว้ลูกได้แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราสั่งนะคะ เพื่อนๆจากสวนที่เรามั่นใจนะคะ เวลาเรามั่นใจเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไว้ดูลูกก็ได้ เมื่อก่อนตอนที่น้ำสั่งกิ่งพันธุ์มะนาวมานะคะ น้ำก็เอาไว้เลยเนาะ เอาไว้ให้เขาติดลูกแล้วก็ดูน้ำนะคะ เพราะว่าอ่ายังขาดความมั่นใจนะคะ ในอ่า ต้นทางที่เราสั่งเขาตอนกิ่งให้นะคะ นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเด็ดยอดทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ อ่าไม่ใช่เด็ดยอดเด็ดดอกทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ เนาะให้ให้ให้ต้นเขา เลี้ยงตัวเองได้ดีกว่าที่จะมานั่งติดดอกนะคะ ลืมคุยไปว่าลักษณะของกิ่งตอนนะคะ นี่ค่ะดูรากนะคะ รากเขาก็จะมาแบบว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะคะ เขาถึงได้ส่งให้เรานะคะ นี่ก็ทะลุแล้วนะ ถ้ารุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่ารากสวยสมบูรณ์นะคะ สามารถที่อ่าติด ที่จะแบบว่าชำแล้วติดนะคะ คราวนี้มาดูดินที่ชำนะคะ เพื่อนๆ ดินที่ชำเนาะ อ่า อันนี้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ชมพู่นะคะ เป็นชมพู่ อ่า ตัวนี้เป็น ยักษ์ไต้หวันนะคะเพื่อนๆอันนี้น้ำก็สั่งมานะคะสั่งมาจาก Shopee นะคะตัวนี้คือสั่งผ่าน Shopee มานะคะตั้งอยู่สองอาทิตย์แล้วนะคะเพื่ออ่าที่จะรอเอาไปลงที่สวนยางนะคะตัวนี้นะคะนี่ค่ะจากไม่มียอดนะคะน้ำตั้งจนกระทั่งมียอดอ่อนแล้วประมาณสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้ที่ถามว่าทำไมยังไม่ทำคลิปนะคะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะ ก็คือเขาชำมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆน้ำแค่เอามาตั้งไว้นะคะ จากอ่าเนี่ยค่ะที่เขาเดินทางมานะคะรากพวกนี้จะช้ำหมดเนาะ น้ำก็มาตั้งจนกระทั่งรากนะคะทะลุใหม่หมดแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะรากขาวๆนี่คือรากใหม่ที่มาเกิดขึ้นที่น้ำนะคะนี่ค่ะ นะคะดินที่อ่าทางสวน ฝรั่งชำนะคะที่เขาชำฝรั่งนี่คือ ตัวนี้คือแกลบเผานะคะเพื่อนๆแกลบเผาผสมแกลบดิบนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเอาไว้ชำสำหรับชำต้นไม้นะคะเห็นไหมคะนี่คือการชำเพื่อทางการค้านะคะเพื่อนๆที่ว่าสวนใหญ่ๆพอเขาตอนเสร็จเขาก็จะชำนะคะ น้ำจะสั่งชมพู่มาสองสายพันธุ์เหมือนกันนะคะอ่าชมพู่สตรอเบอรี่กับตัวนี้คือยักษ์ไต้หวันนะคะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณ หลังจากเอาไปปลูกลงดินประมาณหกเดือนน้ำก็จะได้อ่าเริ่มเอาไว้ลูกเขานะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวน้ำขอทำคลิปตอนไปลงที่สวนยางนะคะเพื่อนๆนะคะตอนนี้คือรากสมบูรณ์แล้วจากที่ว่าตอนแรกมาถึงเนี่ยเหี่ยวมากนะคะ เหี่ยวมากไหมก็ไม่มากนะแต่ว่าคือรากพวกนี้เห็นไหมคะนี่คือรากที่เสียหายไปนะคะแต่ว่าเขาก็แตกรากใหม่ให้น้ำแล้วเนาะ คราวนี้ ดินของน้ำนะคะที่จะชำนะเพื่อนๆอ่า คราวนี้นะคะเพื่อนๆดินของน้ำที่จะชำเนี่ยน้ำไม่มีดินไม่มีอ่าแกบเผาแบบเขานะคะเพื่อนๆน้ำก็จะมีขุยมะพร้าวนะคะอันนี้คือขุยมะพร้าวที่ อ่าเปียกน้ำมาตลอดนะคะหรือว่าขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำแล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าน้ำยกขุยมะพร้าวทั้งหมดนะคะออกไปกองไว้ในสวนเนาะแล้วเขาก็จะตากฝนตากอะไรอยู่ในสวนนะคะเท่ากับว่าตัวนี้คือขุยมะพร้าวที่เปียกน้ำแล้วหรือว่าแช่น้ำแล้วนั่นเองนะคะ คือก็หลายเดือนแล้วเนาะที่เอาไปตั้งตากนะคะ ก็ตั้งตากไว้ตลอดเลยเพราะว่าไม่มีที่เก็บนะคะเพื่อนๆ เอาไปไว้บนอ่า ดินปลูกผักแปลงใหญ่นั่นเองนะคะแต่ว่าไม่ได้หมักเนาะเพราะว่าต้องการใช้เป็นขุยนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นดิน ตัวนี้คืออะไรบ้างตัวนี้คือทราย อ่าพีทมอสนะคะผสมทรายหยาบนะคะ อันนี้เป็น popper นะ popper ที่ลูกเอาไว้สำหรับทำแคคตัสหรือดินแคคตัสนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะก็จะมีสามอย่างนะคะ มีทรายหยาบนะคะมี peat moss นะคะแล้วก็มี popper นะคะ ตัวนี้ลูกไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่ามันเปียกน้ำนะคะ น้ำก็จะเอาลงไปผสมกันเลยค่ะนะคะ ก็คือ อ่า ถ้าเป็นน้ำชำนะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ พีทมอสผสม กับ อ่า ขุยมะพร้าวนั่นเองนะคะ แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้มันกลายเป็น อ่า พีทมอสผสมทรายนะคะ คือถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้สองตัวเหมือนกับที่น้ำชำ อ่า หรือว่าเพาะเมล็ดผักนั่นเองนะคะ คือพีทมอสผสมขุยมะพร้าวนะคะ อัตราหนึ่งต่อหนึ่ง แต่อันนี้คือ น้ำเอา พีทมอสที่ว่า ทำแคคตัสนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้นะคะ เอามาผสมแทนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งก็มีข้อดีคือมีมีทรายเพิ่มมาด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวนู้นมีตัวนี้มีตัวนั้นนะคะ เรามีอ่าดินตัวไหนเราก็เอามาผสมได้นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอาดินถุง อ่ามาชำได้ไหม เอาดินถุงมาชำได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า น้ำก็ให้เพื่อนๆระวังนิดนึงนะคะ ดินถุงบางยี่ห้อนี่ไม่เหมาะกับการชำไม้นะคะ เพราะว่าชำแล้วก็จะเหลืองตายนะคะ ถ้าหาได้น้ำก็อยากให้อ่าหาขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ เพราะว่าการชำไม้อ่าเป็นกิ่งตอนเนี่ยเพื่อนๆ อ่ารากเขายังไม่แข็งแรงนะคะ ไหนเขายังจะโดนตัดจากต้นแม่มาอีกนะคะ ดินที่ผสมของเขาควรที่จะจืดนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆหาขุยมะพร้าวได้ เพื่อนๆทำแบบน้ำก็ได้นะคะ ผสมทรายเข้ามานะคะ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะคะ นะคะ ก็พีทมอสหนึ่งส่วนทรายหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ แล้วอย่างเนี้ยเราสามารถที่จะลดน้ำทิ้งได้เรื่อยๆด้วยนะคะ การเดินรากของไม้ใหม่แบบเนี้ย ไม้กิ่งตอนเนี้ยก็จะดีมากกว่านะคะ เพราะน้ำอ่าหลายคนก็มีปัญหาทักน้ำมานะว่าเออพอเอาดินถุงเนี่ยบางยี่ห้อเนาะเอาไปทำไม้กิ่งตอนแบบเนี้ยนะคะ ปรากฏว่าส่วนใหญ่คือเหลืองตายนะคะ นั่นคือสิ่งที่น้ำไม่แนะนำเนาะ ถ้าหาได้นะเพื่อนๆหาขุยมะพร้าวตอนนี้ขุยมะพร้าวบ้านเราถูกค่ะนะคะ แต่ว่าที่แพงคือขี้วัวค่ะ เพราะทุกคน work from home กันหมดนะคะ ทำให้ขี้วัวหาไม่ได้เลยเนาะเนี่ยค่ะ ผสมเข้ากันดีนะคะ น้ำก็จะใส่นี่เลยนะคะ กระถางตัวนี้ขนาดแปดนิ้วนะคะ กระถางที่เราปลูกต้นไม้นั่นเองนะคะ มีรูระบายเรียบร้อยนะคะ ขนาดแปดนิ้วเนาะ น้ำก็ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ดินลงมาเลยค่ะ ใส่ให้เต็มกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตบก้นกระถางนะคะ เอามือเราตบก้นกระถางให้ดินแน่นนะคะ อ่า น้ำใส่จนเต็มแบบนี้เลยนะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางนะคะ ด้วยมือเรานี้แหละ หยิบดินออกตรงกลางนะคะ หยิบไปจนเกือบถึงก้นกระถางเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ กระถางแปดนิ้วนี่คือความกว้างอ่ะเขาแปดนิ้วนะคะ ความสูงของเขาก็ประมาณแปดนิ้วเช่นกันนะคะ เพียงแต่ อ่าตูดเขาจะแหลมลงไปเนี่ยค่ะ ทำให้เป็นหลุมแบบนี้นะคะ นี่คือกิ่งตอนของเรานะคะ ส่วนรากเนาะ ก็ก็จะมีชื่อบอกมาไว้นะคะ อ่า น้ำก็จะเลื่อนมาข้างบนนะ แล้วก็ดึงให้ป้ายขึ้นไปอยู่ ขอโทษนะคะ เพื่อนๆไม่เห็น ดึงให้ป้ายนะคะ ที่เขาเขียนไว้ขึ้นไปอยู่บนต้นนะคะ ตัวเนี้ยเราสามารถขยับได้นะคะ ถ้ารู้วิธีขยับนะ ล็อกแบบนี้นะคะ เราสามารถกดตรงกระเดื่องตรงเนี้ยนะ เขาจะมีกระเดื่องเล็กๆอยู่นะคะ กดออกมาได้อีกนะคะ แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้เรามาเริ่มตัดชำกันเลยค่ะนะคะนี่นะคะ ตัดออกนะ น้ำใช้มีดที่รับไว้จนคมดีนะคะ มีดบ้านน้ำค่อนข้างคมทั้งนั้นเนาะ เพราะว่าน้ำจะรับอยู่เรื่อยนะคะ นี่คือลักษณะถุงตอนกิ่งแบบมืออาชีพนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำ อ๋อขอโทษเนาะ อ่า นี่นะคะ น้ำให้ดูถุงตอนกิ่งแบบมืออาชีพนะคะ สวยไหมคะ พร้อมกับไม้ดามนะคะ ไม้ดามกันตุ้มตอนหักนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือมืออาชีพชำอ่าตอนไม้นะคะ ควั่นเสร็จนะคะ เอาไม้ขึ้นดามนะคะ เอาไม้ไม้ธรรมดาขึ้นดามนะคะ กันกันตุ้มตอนที่รอยควั่นหักนะคะ เพื่อรับน้ำหนักนะคะ นี่มัดไว้เรียบร้อยเลยเนาะนะคะ อ่า เมื่อเราแกะออกแบบนี้สภาพรากแบบนี้นะคะ สวยแล้ว วางลงไปเนาะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปค่ะ ใช้เวลากดนะคะ เพื่อนๆ รากเราลงไปแนวตรงนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้มือกดนะคะ จับนะคะ ที ทีละข้างนะคะ กดนะคะ กดดินรอบๆนะคะ อย่าพยายามให้โดนกับตุ้มตอนของเรานะคะ เพราะว่าตุ้มตอนจะหักลงไปนะคะ นี่ค่ะ นะคะดินที่แน่นตั้งแต่ทีแรกก็จะช่วยประคองตุ้มตอนของเรานะคะ เชือกที่พันไม้ไว้กันตุ้มตอนหักตัวนี้นะคะ น้ำจะยังไม่แกะออกนะคะ จนกว่าจะถึงเวลาลงดินนะคะเพื่อนๆ กดเบาๆนะคะ บริเวณโคนนะคะ เพื่อไม่ให้กระแทกกับตุ้มตอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะหนึ่งกระถาง อย่างนี้ช่วงนี้สตูลฝนตกบ่อยนะคะ เพื่อนๆน้ำก็จะไม่รดน้ำนะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ตุ้มตอนของน้ำก็ชื้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเปียกฝนนะคะ น้ำลืมบอกไปนิดนึง นะคะ กิ่งเนี่ยมาถึงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำยังปวดแขนอยู่ก็เลยไม่ได้มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ เริ่มปล่อยนะคะ ปล่อยให้เขาตากฝนนะคะ เพื่อปรับสภาพอของกิ่งตอนนะคะ กระถางแบบนี้รูระบายน้ำไม่ดี เราสามารถแต่งรูกระถางนะคะเพื่อนๆคุยเรื่องกิ่งกันต่อ น้ำต้องการให้กิ่งตอนนะคะ ปรับสภาพนะคะ ปรับตัวเองให้เข้ากับอากาศนะคะ ของทางใต้ได้นะคะ น้ำก็เลยยังไม่ลงก่อนนะคะ ปล่อยให้เขา อ่าปรับตัวเองก่อนนะคะ หลังจากปล่อยไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นี่น้ำก็เริ่มมาลงนะคะ เอาลงกระถางนะคะ เพื่อมองดูแล้วว่ากิ่งตอนนั้นไม่ตายแน่นะคะ นี่ค่ะ รูระบายน้ำต้องดีนะคะเพื่อนๆ ตัดออกค่ะนะคะ ถ้า ใครบอกว่ามีกระถางหรือว่าลงดินเลยได้ไหม น้ำไม่แนะนำให้ลงดินเลยนะคะเพื่อนๆ กิ่งตอนมาถึงเนี่ย น้ำอยากให้เอามาชำก่อนนะคะ ให้รากเขาเดินนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเขาตัดมาจากต้นแม่นะคะ เขามีรากมาเพียงน้อยนิดนะคะเพื่อนๆ บางทีการไปเจอพื้นดินที่ อ่า มีความเป็นกรดเป็นด่างในดินนะคะ รากเขาเองก็ยังไม่แข็งแรงเนาะ อ่า เราก็น้ำมองว่าเราควรจะเอามาชำก่อนนะคะ ชำแบบนี้ก่อนเนาะ ให้รากเขาเดินเต็มที่ ให้รากเขามีปริมาณมากก่อนนะคะ เต็มกระถางเนาะ แล้วเราก็ค่อยเอาไป ลงพื้นดินใหญ่จะดีกว่านะคะ อัตราการรอดของต้นเนี่ยก็จะเยอะมากกว่าเนาะ อ่า นะคะ เพราะว่า อ่าถ้าสมมุติว่าจากตุ้มตอนอย่างเงี้ยนะคะ ตุ้มตอนที่ยังไม่ได้ชำรากเลยเนี่ย ยังไม่ได้ชำเพิ่มเนี่ย รากเขานะคะเพื่อนๆ เนี่ยมีปริมาณน้อยนะคะ น้อยนิดเดียวเองเห็นไหมคะ ถ้าเราไปลงพื้นดินใหญ่เลยเนี่ย นะคะ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินในพื้นดินใหญ่ไหนแมลงนะคะ แมลงในดินที่จะมารบกวนเช่นปลวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเข้าทำลายเขาได้เพราะว่าอ่ากิ่งยังอ่อนแออยู่นะคะ อ่านี่น้ำก็แกะนะคะ นี่คือมืออาชีพในการตอนกิ่งนะคะ เห็นไหมคะ มีไม้ดามนะ กันกิ่งตุ้มตอนหักนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราทำกันธรรมดาเนาะ เรา อ่า นี่นะคะ ระวังนะ อ่า รากเขาทะลุนะคะ ถ้าเราทำกันตามธรรมดาบางทีเราก็จะนึกไม่ถึงเรื่องไม้ดามกิ่งตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้คือมืออาชีพนะคะ ตะล่อมดินข้างๆลงนะคะ ต้นนี้รากเยอะแล้ว กดดินข้างๆให้แน่นนะคะ ตอนนี้นะคะ รากตอนของเราก็จะแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะได้ดินที่ อ่า ความเป็นกรดเป็นด่างน้อยนะคะ เขาก็จะรีบแตกรากออกมานะคะเพื่อนๆ เนาะ พอรากเดินเต็มกระถางแล้วเราก็สามารถจะพาไปลงพื้นดินใหญ่ได้นะคะ เขาก็จะรีบ อ่า แตกกิ่งแตกยอดให้เรานะคะ แล้วก็ปรับตัวเองได้ อ่า แมลงในดินที่จะมารบกวนเขาอย่างปลวกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราใช้ยาเคมีกำจัดได้ก็จริงนะคะ แต่ว่ากว่าเขาจะฟื้นตัวมันก็จะนานกว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการชำกิ่งตอนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเมื่ออ่าประมาณสิบห้าวันนะคะ กิ่งตอนตัวเนี้ยน้ำก็คาดว่ารากจะเดินเต็มกระถางนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาผสมดินนะคะ เพื่อที่จะลงน้ำจะลงเป็นท่อบ่อนะคะเพื่อนๆ หรือท่อปูนซีเมนต์เอาไว้หน้าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำจะมาพาเพื่อนๆผสมดินนะคะ เพื่อ อ่าที่จะเตรียมปลูก สองกระถางนี้นะคะ ฝรั่งสองกระถางนี้กันนะคะเพื่อนๆ ค่ะคลิปนี้กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ ถูกบ้างผิดบ้างก็อ่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเนาะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ